ทางด้านของนายกเศรษฐาเองเขามีการเร่งทำความเข้าใจกับคลังรวมไปถึงสภาพัฒน์นะคะในการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก หลังจากที่มีการหารือร่วมกับนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังในฐานะว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงแนวทางการทำงานของกระทรวงการคลังในรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ว่านอกจาก การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวการค้าและการลงทุนที่จะนำเงินนอกมาปลุกเศรษฐกิจไทยให้เงินไหลเข้าประเทศแล้วรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นที่จะเพิ่มการลงทุนและกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศทันทีด้วยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคู่ขนานกันไปเพื่อให้เศรษฐกิจในประเทศฟื้นตัวครั้งใหญ่ ทั้งนี้ก็ได้มีการคุยกับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์เป็นการเบื้องต้นเพื่อทำความเข้าใจกับทั้งสองหน่วยงานรัฐนอกจากนั้นยังได้มีการพูดคุยกันในรายละเอียดในเรื่องของเทคโนโลยีร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อเตรียมระบบที่จะสามารถรองรับการใช้งานสำหรับประชาชนจำนวน ห้าสิบหก ล้านคนและร้านค้าหลากหลายรูปแบบในไทย ทั้งนี้รัฐบาลจะเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ให้นโยบายเนี่ยสามารถไปปฏิบัติได้จริงนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ขอยืนยันตามเป้าหมายเดิมว่าประชาชนจะต้องได้รับดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างแน่นอน